Y Club Society วันนี้เราจะพาไปดูว่ามีซีรีส์วายมาใหม่นะครับที่จะออนแอร์ในเดือนกันยายนนี้ มีเรื่องไหนบ้างถูกใจสายวายกันไหมไปตามดูกันครับ ซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซน Naughty BABE Series ครับ ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และรับชมย้อนหลังนะครับทาง Mandee Channel เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีและ uncut version ทาง ไอ ชี อี ครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่สองกันยายนนี้ เรื่องราวของพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินครับกับธนาวงศ์ธีรวิทย์ที่ทั้งคู่โดนจับหมายมั่นกันเพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจครับ ซึ่งการอยู่ร่วมกันในช่วงแรกเป็นไปแบบต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีเหตุผลของการกระทำทุกอย่าง เลยทำให้ต่างคนต่างเข้าใจกันผิด กว่าทุกอย่างจะคลี่คลายก็เกือบจะสายเกินไปครับ เนื่องจากตอนมั่นก็โดนทิ้งให้อยู่คนเดียว ตอนย้ายไปอยู่ด้วยกันก็โดนทิ้งให้อยู่คนเดียว ขณะจะแต่งงานกันแล้วนะครับยังต้องจัดการทุกอย่างคนเดียว แค่ชื่อคนเดียวไม่ได้หมายความว่าอยากอยู่คนเดียวสักหน่อยนะครับ เสียใจแทบตายนะครับจนไม่อยากจะทนต่อไป จึงตัดสินใจหนีงานแต่งครับไปไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ แต่ใครจะไปคิดว่าเฮียจะตามมารั้งไว้จนเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแถมตื่นขึ้นมาดันความจำหายไปซะอีก แล้วหาว่าเขาต่างหากที่ไม่อยากแต่งงานกับเฮีย เฮียจะเอายังไง และอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งสองกลับหันหน้ามาคุยกัน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไรครับ สามารถติดตามได้ในซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซน Naughty BABE Series ครับ ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เริ่มวันเสาร์ที่สองกันยายนนี้ครับ นำแสดงโดยณัฐ ณฐสิชณ์ เอื้อเอกสิชฌ์ แม็กกรทัศน์รุจิรัตนาวรพันธ์ครับ
ผมชื่อคนเดียวที่กลัวกันอยู่คนเดียว และคนที่ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิม เฮียอี้คู่หมั้นของผม แต่นี่มันคงไม่ใช่ความรัก มันคงเป็นเพียงหน้าที่
ยังไงเฮียอี้เขายังรักมึงอยู่แล้ว เขาจะไม่รักมึงได้ยังไง
ที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเฮียแค่ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป๊า
มึง
พี่เดียวจะไม่อยู่แล้วนะ น้องต้องเป็นเด็กดีนะ
ถ้าเกิดเขาทิ้งไปจริงๆจะเป็นยังไง
คุณห้ามบอกกับใครเด็ดขาดว่าอาการของผมตอนนี้เป็นยังไง
ความทรงจำมึงกลับมาหมดแล้วสินะ
ขอร้องล่ะ ครั้งนี้ก็ต้องเอาชนะคนเดียวให้ได้
เดียวว่าแบบนี้เฮียควรจะไปเช็คสมองอีกทีนะครับ
น้องเดียวจะบอกว่า น้องเดียวชอบเฮียอีกเวอร์ชันหนึ่งมากกว่าใช่ไหม
ไม่ชอบเลยสักแบบ
เฮียเหนื่อยแล้ว ขอเติมพลังหน่อยได้ไหมครับ เป็นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วค่อยมาจัดการตลบหลังเด็กดื้อทีหลัง จะได้รู้ว่าไม่ควรมาดื้อกับเฮีย
ซีรีส์ Venus in the Sky ห้ามฟ้าห่มดาว ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี และรับชมย้อนหลังในเวอร์ชัน uncut นะครับ ทางไอชีอีเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สอง กันยายนนี้ครับ หนึ่งในแผนโปรเจกต์ของ Y Moment สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ที่ครบรสชาติทั้งเลิฟซีน โรแมนติกดราม่า คอมเมดี้ครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของสกายและก็วีนัสครับที่กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากที่หายจากกันไป ทั้งคู่ที่ต่างก็มีเรื่องราวในใจ เรื่องในอดีตที่คิดว่าเวลาคงจะช่วยเยียวยาครับ แต่เมื่อพบกันอีกครั้งนะครับกลับไม่สามารถห้ามความรู้สึกที่มีให้กันได้กว่า สาม ปีที่แยกย้ายไปใช้ชีวิตครับ ซึ่งเรื่องราวเกิดจากคนรู้จักและกลายเป็นเพื่อนรัก ขยับเป็นเพื่อนสนิทจนคนหนึ่งคิดเลยเถิดครับ และเปิดใจว่ารักอีกฝ่าย แต่กลับกลายโดนปฏิเสธรัก ความทรงจำครั้งนั้นนะครับทำให้เขาห่างหายจากกันไป จนกลับมาเจอกันอีกครั้ง เลยทำให้ผู้ปฏิเสธรักครั้งนั้นครับ เริ่มรู้ใจตัวเอง และตามกลับไปขอเขาคนนั้นมารักกันอีกครั้งได้ไหม เรื่องราวน่ารักต่างๆเลยกำลังจะตามมานะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน ห้ามฟ้าห่มดาว Venus in the Sky ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวีครับ นำแสดงโดย ต๊อด ปณัฐพลไขแสง เชค วรัชวีแก้วพูนศรี แม็ก อาชิระแอคเตอร์ โตเตธินกรภูวศักดิ์วงศ์ครับ
กูทั้งหล่อทั้งน่ารัก แถมเท่ด้วย
กูชอบมึงจริงๆเว้ย ชอบแบบที่คนคนหนึ่งจะชอบใครได้อะ
กูว่ากูชอบมึงแบบเพื่อนว่ะ วี แต่มึงกับกูยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ได้แล้วอะ กูเป็นเพื่อนกับมึงไม่ได้แล้วว่ะกาย
วี
แล้วหลังจากวันนั้น ผมก็ไม่ได้เจอวีนัสอีกเลย การได้กลับมาเจอวีนัสครั้งนี้ ผมจะไม่ปล่อยมันไปอีกแล้ว
เฮ้ย กูขอโทษนะ มึงให้โอกาสกูอีกสักครั้งนะ
จะให้กูทำบ้านให้อ่ะ ไปใส่เสื้อให้มันดีๆก่อนไป
แหม ไง หวั่นไหวไหมจ๊ะ ถ้ามึงไม่ตอบเนี่ยแสดงว่ามึงก็คิดอะไรกูนะ เฮ้ย ไอวี
อยากจูบอะ
ไม่ติดหรอก กายแข็งแรงจะตาย
ไม่เอา
Lost cause I'm a little problematic. 똑같은 실수 반복해 이건 habit. Heart of gold will of steals what you had. Pick me up when I was
ซีรีส์ Marry Go Round สับรางทางหัวใจ ออนแอร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องอมรินทร์ทีวีครับ และรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอชีอี ครับ เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายนนี้ครับ หนึ่งใน My Universe The Series นะครับ เมื่อความรักต้องปิดเป็นความลับ งานแต่งที่สุดวุ่นกับเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ กับความรักที่บอกใครไม่ได้ เรื่องวุ่นๆของพวกเขาจะจบลงยังไง ติดตามได้ในซีรีส์ Marry Go Round ครับ สับรางทางหัวใจ ออนแอร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องอมรินทร์ทีวีครับ นำแสดงโดย เอิร์ธ ชิษณุพงศ์ เสกสิริ แบงค์ ณัฐวัฒน์ ธนทวีประเสริฐครับ
งานแต่งของตอบเพื่อนรัก จะให้เจ๊จัดเรียบๆได้ยังไง
คือกูอยากแต่งเงียบๆไง
พี่ๆสองคนใจเย็นก่อน
ไม่เย็นเลย
แม่
นี่พ่อกับแม่มาทำอะไรที่นี่ครับ
แม่ก็มางานแต่งไงลูก
ฮะสวัสดีครับนายเอ็ม
ต๊อบมีแฟนอยู่แล้วเหรอลูก
ครับผมมีแฟนอยู่แล้วครับ นี่ครับแฟนของผม
ค่ะ นี่เธอดิฉันขอยกเลิกงานแต่งงานนี้ค่ะ
พี่ขอโทษนะ พี่จะรีบหาทางบอกพ่อกับแม่ให้เร็วที่สุดนะ
ที่สระว่ายน้ำเมื่อคืนนะคะ
ซีรีส์องศาสูญ Absolute Zero Series ออนแอร์ทุกวันพุธนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง ไอ ชี อี และ ไอ คิว ดอท คอม ครับ เริ่มตอนแรก วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ Absolute Zero Series นะครับ องศาสูญ ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าครับ ซึ่งเรื่องราวเมื่อจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์คือจุดสิ้นสุดของการจากลาครับ นาฬิกาของคุณเดินต่อไปข้างหน้า ส่วนนาฬิกาของผมตายไปนานแล้วครับ เมื่อจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์คือจุดสิ้นสุดของการจากลา เราพบกันเมื่อพลัดพราก จากกันเพื่อถวิลหา นาฬิกาของคุณเดินต่อไปข้างหน้า ขณะที่นาฬิกาของผมตายไปนานแล้ว และถ้าเลือกได้ ผมขอให้คุณไม่เจ็บปวดครับ แม้นั่นหมายความว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาเลยก็ตามครับ เป็นซีรีส์สังกัดของสตูดิโอวาบิซาบินะครับ ซึ่งออกอากาศทุกวันพุธ เวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง ไอ ชี อี และ ไอ คิว ดอท คอม ครับ เริ่มตอนแรก ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ นำแสดงโดย ต่อสุภกร มิกวนัท เต้ยภูวนัท เต็งหนึ่งคริส
องศา
พี่เป็นใครกันแน่
เราสองคนไม่รู้จักกันนะ ไม่กลัวเราแล้วหรอ
ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
มีพบก็มีจาก ไม่พบก็ไม่จาก
แต่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจริงๆหรอ
ผมขอให้พี่เขียนสิ่งที่ผมกำลังจะบอกหลังจากนี้ ได้ไหมครับ
องศาขออะไรเหรอ
ขอส่วนศูนย์เป็นแฟน ตอนที่พี่เขียนประโยคนี้ เรากลายเป็นคนไม่รู้จักกัน ชีวิตของพี่ที่ไม่มีผม คงจะเงียบเหงาไม่น้อยเลย
องศาไม่ควรเจอเราไง และเรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิดขึ้น
แค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน
พี่ศูนย์ ถ้าเรายังคบกัน เราจะตาย ส่วนโอเคไหม
อยากขอเธอเรารักและเราต้องจาก
ขอให้เราพบกันอีกครั้งในวันที่ความรักของเรา เท่าเดิม
ซึ่งซีรีส์ก็มีเพลงประกอบซีรีส์อย่างเพราะนะครับ อาทิขอดาว Cry for the Star ครับ ซีรีส์องศาสูญ
อยากขอดาวอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหม คงไม่ให้เราเจอและเราต้องจาก
กลับไปไม่รู้จักกันนะครับ Forget About Us หูเคลือบทองโดยหนูนิวชวลินครับ
เราต้องรักกันแค่ไหน ยังฉันรู้ว่าเธอจะลืมเรื่องของเราเหลือเพียงไม่รู้จักกัน แค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน
ยังไงแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม วายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ